สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Journey เจอนั่น by Nudee ระหว่างที่เราห่างหายกันไปนานแสนนานนะคะ ปีใหม่นี้เราจะพาทุกคนไปเดินดอยม่อนจองนะคะ ทุกคนซึ่งเราอยู่ห้วยปูลิงนะคะ ทุกคนกำลังแพ็คของเตรียมขึ้นนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็จะนั่งรถคันนี้ไปที่จุดลงเดินนะคะ
Let's go.
ตอนนี้ทางเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้คือแบบว่า ต้องเป็นรถที่แข็งเก่งมากเลยถึงจะขึ้นเนินและลงเนินแบบนี้ได้ ช่วยได้อยู่
แต่ถ้าเป็นที่นู่นนี่เรียบร้อยเลยนะ
อุ้ยชันมาก
ทางมูเซอร์นี่โอ้โหเรียบร้อยเลย
เหรอ
ทางเละวันนี้
อุ้ยโอ้ย จับแน่นๆนะลูก
โอ้ยโอ้ย
เราจากลาน จอดรถไปลานกลางเต็นท์ประมาณ3 โลแต่เขามาประมาณ8-9 โล
อ๋อ ก็คือเราอ่ะต้องยอมขึ้นแบบนี้แหละเพื่อ
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ถึงตรงจุดจะถึงจุดลงแล้ว
คนตอนนี้เราก็ถึงจุดเดินแล้วนะคะทุกคนเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคนค่อยๆตัวเตียบไปนะ ด้านหลังสวย
สวยมาก
เป็นภูเขา
ได้มันมีที่เดียวคือนั้นเป็นเส้นทางที่
อะไรแนวกันไฟอ๋อไฟ ทุกคนดูนี่ดิไม้ค้ำเต็มเลยแต่ไม่เป็นไรเรามีที่ค้ำ
พอทะลุป่าก็เป็นเนิน
มีโชคด้วย
เป็นโล่ง
ดีเยี่ยม
มีป้ายอยู่อันนึงไปไม้ที่วาง แล้วก็ออกซ้ายมันจะเดินใกล้
ทุกคนคิดเอาเองนะ มือใหม่มาไม่ได้หรือได้นะ
สบายสบาย ชิว
มือใหม่น่าจะเหนื่อยแหละอันนี้หนึ่งนะ ดูมากเลย โอ้โหก็ขึ้น
ๆไป ขึ้นมาก่อน
ขึ้นรัวๆเลยทุกคน สู้ต่อสู้ตายเพื่อเป้าหมายเอ้ยสู้ตายเพื่อเป้าหมาย
นิดเดียวนิดเดียว ข้างบนเรียบแล้วนิดเดียว ชันอีกนิดเดียว โอ้ย
พี่เขาเก่งมากเลยทุกคน
เรามา
อันนี้ก็คือบ้านห้วยปูลิงที่เรามา
ทาง เรามาทางนี้นะคะ
ใช่ แล้วก็ด้านนี้คือบ้านมูเตอร์ก็คือ
อีกทางนึง
อันนี้จะไกลกว่านิดนึง
ใช่ อันนี้คือ
ดอยม่อนจองสิ่งที่เราจะไป
ม่อนจองที่เราจะ โอเคไปดู
ต้องมาสเปกก่อน
มีป้าย เป็นไงคะทางสบายชิลเนาะ นิดเดียวโถเอ้ย
ทุกคนนี่ก็คือข้าวและกับข้าวของเราค่ะ
ผสมเกลือ
ข้าวของเราก็คือ มาหลู
เดี๋ยวต้องถ่ายช่อด้านหน้ามันมี
กับของเราก็คือหมานะคะทุกคน
หมูทอด
เดี๋ยวเราลองชิม หมูทอด
หมูทอดกับข้าวเหนียว เราพักตรงไหนเราพักตรงที่สามแยกพอดีใช่ไหมสามแยกระหว่างทางไปห้วยปูลิงที่เรามากับลงมูเซอร์แล้วก็ขึ้นดอยอันนี้พักเบรกก่อน เหนื่อยไหม
ใช้ได้
อู้ <laughs> ไม่มันมีผ่านหลุมกันมาทุกคนเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
เดินขึ้นไม่ไหวก็วิ่งขึ้น
อร่อยอ่ะเธอรอฉันด้วยเธอเอาไปค่ะ อุ้ยลมเย็น
ก็ถึงผาช่อเลี้ยวนะคะ
สัญลักษณ์ผาช่อใช่ไหม
ภูหินช่อเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ซ้อนกัน เหมือนยอดเขาขนาดเล็ก สามารถปีนขึ้นไปชมวิวเชียงใหม่ได้ ข้างบนนั้นมีวิวที่สวยงามและลมเย็นมากค่ะ
อันนี้คือเหรอไหนเนินเนี่ยเนินนี่เหรอ
ใช่แล้วครับ
เราต้องเดินขึ้นไป
แล้วแต่ครับ
แล้วถ้าไม่เดิน
ก็ตามลูกหาบครับ
อันนั้นคือ
อันไหนคือหมาหอบเนี่ยเหรอ
นี่คือหมาหอบ
อ๋อ
เดี๋ยวไปถ่ายอย่างเดียวนะแป๊บนึง
เออไม่เอาจะเดินตามนี้แหละ
<laughs> เดี๋ยว
พี่ถ่ายรูปเฉยๆเอาแค่ขึ้นตรงเนี้ยว่าเราเดินขึ้นตรงนี้
อันไหน นี่คือเนินหมาหอบนะทุกคนนะ
ว่าอะไร
ซึ่ง
ไม่ทิ้ง
เราไม่ไป
ไม่เอา
เราจะไปทาง
เราจะไปทางลัดที่เขาบอกว่าต้องลัดขึ้นไปทางนู้น
เจ๊แค่สองก้าวเนี่ยค่ะ
ชิลเหมือนเดินอยู่บนทุ่งหญ้า
ใช่
แล้วก็
อุ้ยน้องจริงอ่ะ
<laughs>
เอ๊ะ เลขแล้วก็ซ้ายเลย ถึงเวสเซีย
อุ้ยสวยสวย ไหนเราต้องเดินไปถึงที่เสื้อแดงเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ถึงก้อนหินเนี่ยหนูดีช้าๆลูกช้าๆมันเนินมันชัน หนูดีกระชับหมวก กระชับหมวก
ดีเลี้ยวแล้วเหรอ
นู่นข้างบนนู่น หันมาโบกมือหน่อยเธอ หอบยัง
จะตายแล้ว
หอบยัง
ไม่หอบแล้วจะตายแล้ว
อุ้ยสบายชิวๆ
ลาลู
ใช่ หอบเอาไปทำฟืนเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
มันหนาว
อ๋อ
มาจากมูเซอร์หรอบุรีพี่
ห้วยปูลิงค่ะ อีกนิดเดียว เขาบอกมา
ผู้เชี่ยวชาญบอก
อืม
ถึงแล้ว
เย้ดูดิ ในที่สุดมาถึงลานกางเต็นท์แล้ว
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง ลานกางเต็นท์แล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้นั่งพักตรงนี้ไม่เห็นเต็นท์ก็คือแบบอีกนิดเดียว
เย
หอม้มาก ดีละที่เราไม่ไป
เนินหมาหอบ
<coughs> หมาหอบ
พี่กลุ่มนั้นมาถึงยัง เย้ ถึงแล้ว